วันนี้เราก็มาอยู่ใน
ต้องแสดงถึงความจริงใจในการหยุดยิง
Team Fortress นะครับ EP 2 นะ
ก่อนนะคะโดยเฉพาะการโจมตีที่
วันนี้ผมจะมาสอนโค้ดนะหามาตั้งนานกว่าจะเจอ
เมื่อ เมื่อวานก็ยังคงดำเนินการอยู่นะคะเมื่อเช้านี้เอง
คลิปแรกของผมคือดาวน์โหลดนะครับ
ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศก็ยังพูด
ดาวน์โหลดนะครับ คลิปนี้ผมจะมา
ถึงการชี้แจงต่อสื่อต่างประเทศ และแถลงกรณีกองกำลังกัมพูชาใช้อาวุธร้ายแรงโจมตีบ้านเรือนประชาชนในจังหวัดสุรินทร์เมื่อเช้านี้ค่ะพร้อมตอบโต้การเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนโดยฝ่ายกัมพูชาที่กล่าวหาว่าฝ่ายไทยเป็นฝ่ายริเริ่ม
สอน ใส่โค้ดนะ เนี่ยดาวน์โหลด นี่
สุดท้ายนี้โดยที่
โอ้ คนเต็มเลย
ทราบว่าหลายสำนักข่าวโดยเฉพาะสื่อต่างประเทศกำลังจะเดินทางลงพื้นที่นะคะชายแดนไทยกัมพูชา
ดูเกมหลอกผมดู เกมมันหลอกผมสิ
เพื่อรายงานข่าวเพื่อติดตามสถานการณ์ก็ขอเรียนว่าทางกรมประชาสัมพันธ์จะเป็นผู้ประสาน
ขอซื้อมีคน
ร่วมกับกระทรวงต่างประเทศนะคะ
มีคนก็ดีนะ
เพื่อที่จะประสานงานแล้วก็
รอนาน
ให้ข้อมูลแล้วจุดประสานงานโดยบุคคลประสานงานให้กับฝ่ายสื่อต่างประเทศนะคะเพื่อการทำงานที่ราบรื่นค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ว่ะ ดูเอส น่าได้นะเซตนี้ได้
ขอบคุณสำนักข่าวสาร
ได้ดี
สื่อมวลชนทางต่างประเทศ
โอ้มันเล่นไม่น่า
So good afternoon and welcome to the press briefing on the
เจ็บอยากเล่นเป็นเจแปน
Cambodia border situation in terms of the update for the 27th
คนเต็มเยอะจังเลย
ราชา มิ่งขวัญนคร พระกรุณาอุ่นไอทอง
What?
ดั่งพรสวรรค์ พระเมตตา กมลราชหยาดฟ้ากมล ทิศทางแสงจากชั้นสวง
โอ เค
ล้ำโลกา ปกประชาให้ผาสุกทุกแห่งหน เฉลิมพระชนมพรรษา สุภมงคล
มันจะมีสองคนนะ
เกล้ากระหม่อมพรประสงค์
soldier กับ Scout นะแต่ soldier มันจะเป็นเยอะกว่า
จากพระเจริญ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2568 ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการผู้บริหารและพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและ
โอเคมาโค้ดแรกของเรานะ ใส่กดตรงนี้ แล้วก็ กดใส่ก่อนนะ นี่ครับโค้ดแรกนะ อยู่เลย หรือจะคัดลอกก็คัดลอกนะโค้ดแรก ใส่ไป จะเป็นปืนนะครับ
สบู่สมุนไพรแก้มยาไทเจนทำให้คนดูได้ ที่สำคัญต้องเป็นความมุ่งมั่น
ไม่รู้ damage มันแรงด้วยนะ
ของไม่ของจริง
เมื่อปัจจุบันมันมีคนใหม่บ้าง ผมหาโค้ดได้แค่นี้ทุกคน อันเราตายปุ๊บมันก็ต้องใส่ใหม่หมดเลยนะ โอเค ผมชอบเล่นปืนนี้ด้วยนะเพราะว่ามัน โอเคปืนถนัดของผม บอยิงกับหมอกับอันนั้นเลยเอนจิเนียร์ ยิงคอตาย มานะ โค้ดต่อไปก็เป็นโค้ดของ จรวดจับนะ มัน นี่ครับ นี่ เออว่ะใครไม่ทันนะ ใครไม่ทันว่า ใครไม่ทันนะครับย้อนไปได้นะผมเผลอกด ฮะ โค้ดต่อไปก็เป็นโค้ดอะไรวะนี่อะ นี่ครับโค้ด จรวดจำ เสร็จแล้วก็ไปโค้ดต่อไปเลยโค้ดต่อไปจะเป็นพีชีพตัวเองนะ นี่นะ กด ตาย พีชีพตัวเองตายแบบตัวเอง นี่อีกนั่นหนึ่ง แล้วก็นี่นะ กด มันจะเป็นแบบนี้แล้วกดไปอันที่สองมันจะเป็นแบบ ตายแบบ ระเบิดอ่ะ
จะมีการแถลงข่าวประจำวันจนกว่าเหตุการณ์จะเข้าสู่ปกติในช่วงเวลาเที่ยงกับ5 นาทีของทุกวันนะครับ และช่อง3เราเป็นสถานีที่สอดคล้อง
อันต่อไปจะก็เป็นของสเกลนะ
กับการขอความร่วมมือที่ว่านี้ และว่าต่อไปได้พูดยังฟังไม่จบ คือนายกแพทองธาร
ปืนของสเกลจะเป็นปืนนี้อยู่นะ
พยายามจะอธิบายว่าสาเหตุของความไม่พอใจของเขมร
มาใส่กันดีกว่า
โดยระบุช่วงหนึ่งถึงความสัมพันธ์ส่วนตัวแต่ปรากฏว่า
โอเคนะเสร็จละ
ก็มีจากคนแปลก็คือว่า
ลืมอีกแล้ว
เขาโกรธ ที่ไม่ศึกษาเรื่องนี้จากกัมพูชาซึ่งตอนนั้นไม่ได้ออกเสียง
ใส่ใหม่เลย นี่นะครับทุกคน นี่
ไม่ทราบว่าเขาเสียผลประโยชน์หรือเปล่า เนื่องจากปรากฏ
เป็นปืนของสเกลนะ
มีการพัวพันถึงยาเสพติดของรัฐบาล ไม่เคยทราบว่าเขมรไม่พอใจที่ รัฐบาลไม่เคยเข้ามาร่วมด้วย ตัวดิฉันก็เลยตอบไปว่าเดี๋ยวจะบวก
อันนี้มันจะยิงทะลุได้
แต่ปรากฏว่ากัมพูชาบอกก็ต้องบวกถ้าทำไปของประเทศก็คือไทยกับกัมพูชา
ผมอยากให้มันมีแบบนั้นนะ
ก็เลยให้ดำเนินการเอาเรื่องเข้าครม.
แบบ แมป
มันลุกล้ำจากกัน
หมดอิเลียหรือแมปหุ่นยนต์ผมอยากให้มันมีนะ
ก็รู้ว่าเขานั้นเรื่องพอใจเข้าเรื่องที่เขาไม่พอใจตั้งแต่แรก เป็นความไม่พอใจล้วนๆไม่เคยรู้มาเลยว่าประเทศไหนจะไม่พอใจเพราะประชาชนถูกหลอก
ผมก็อยากเล่นนะเพราะว่าผม จะ เล่นแบบให้ จนข้ามเลย
รัฐบาลมาช่วยเป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่หรือ
บั๊กของเขานะ
จึงไม่รู้สึกว่าเราไปขัดผลประโยชน์หรือไม่ก็เลยเกิดเรื่องนี้ขึ้นมา
ผมบอกให้ลูกซองกับปืนของใครดีกว่า
และก็ย้ำว่ารัฐบาลที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลกัมพูชาหรือไม่ก็ต้องต่อสู้ control
ผมบอกให้ปืนที่ดีสุดของผมก็คือ
เพราะมีผลกระทบกับคนไทย
ปืนพกมันดีมาก ดีสุดเลย
ส่วนตัวอันนี้ที่เราออกคุยนะคะ
เกิดผลประโยชน์หรือไม่ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลเริ่มมากจริงๆเพราะว่าเราก็ต้องการจะสคริปต์ พรีเซนเตอร์ ประชากรออนไลน์ในสิ่งที่ตั้งใจเป็นนโยบายรัฐบาล
ครั้งต่อไปของผมจะเป็นการ รีวิวปืนทุกปืนใน TF2 เลยนะ
มาอย่างนี้มีความร่วมกับกัมพูชาด้วยเขาก็
SCAR soldier Demoman Heavy Engineer Doctor Sniper Spy Engineer Gaming
โอเคก็คืออันนี้อาจารย์ไพศาลเรืองไกรภาคินเดินเข้าครม
นี่อ่ะ
พอกลับมาแล้วเราก็ทราบว่าอ๋อมันเป็นความแสดงความไม่พอใจที่จะตามมาเพราะว่าตอนที่เป็นก็ไม่คิดค่ะว่าความไม่พอใจนี้มันจะ
โอเค
Building a sentry.
ไม่พอใจ
ดูเส้นดิ
ไม่พอใจ
แค่นี้ ครับ
Teleporter going up.
โอเคครับ
ในประเทศไทยที่ไม่พอใจในการ
บ๊ายบายครับ
และรัฐบาลเข้ามาช่วยนั่นคือ
เอื้อ